ปราจีนบุรี ก๋วยเตี๋ยวร้านยายพร ชามเดียวกินไม่หมด ผู้สื่อข่าวจังหวัดปราจีนบุรีรายงานว่า ที่บ้านนาไผ่รส หมู่ที่ 3 ตำบลย่านรี อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี มีร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยยายพร ซึ่งเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเตาฟืน เปิดขายให้กับลูกค้าทั่วไป มีลูกค้าแวะมากินก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยร้านยายพรทุกวัน เป็นการบอกปากต่อปากว่าก๋วยเตี๋ยวร้านยายพรชามใหญ่ได้เยอะกินไม่หมด ทำให้หลายคนอยากลองกินก๋วยเตี๋ยวร้านยายพร ซึ่งก๋วยเตี๋ยวร้านยายพรเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อย ก๋วยเตี๋ยวหมูเส้นเล็กเส้นใหญ่ หมี่เหลือง วุ้นเส้น ระยะแรกขายราคาชามละ 30 บาท ต่อมาขึ้นราคาเป็น 50 บาท เมื่อ 2 ปีที่ผ่านมาเป็นการขึ้นราคาตามของแพง มีรายได้วันละ 800 บาท นางสาวกมลวรรณ ต้นตระกูลเงิน ลูกค้าขาประจำได้เล่าว่า เป็นคนในหมู่บ้าน และมากินก๋วยเตี๋ยวร้านป้าพรบ่อยที่สุด เพราะร้านยายพรทำก๋วยเตี๋ยวชามใหญ่รสชาติอร่อยถูกปาก ทุกครั้งที่มากินก็กินไม่หมด นายธนาวุฒิ โฉมห่วง และนายภานุพงศ์ บุญภาค ลูกค้าได้เล่าว่าก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยร้านนี้ได้เยอะจนเต็มชาม รสชาติอร่อยถูกปากจนกินไม่หมด ยายอัมพร สิงห์ลา วัย 70 ปี เจ้าของร้านได้เล่าว่า เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเตาฟืนขายในหมู่บ้าน ซึ่งมีคนรู้จักและละแวกใกล้เคียงมากินก๋วยเตี๋ยวที่ร้านทุกวัน ทุกคนบอกว่าก๋วยเตี๋ยวที่ร้านอร่อยถูกปาก ส่วนใหญ่จะกินไม่หมดเพราะได้เยอะ การที่ขายก๋วยเตี๋ยวชามใหญ่ได้เยอะ คิดว่าก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยชามละ 50 บาท ถือว่าสมน้ำสมเนื้อสมกับราคาไม่ถูกไม่แพง ส่วนลูกค้าที่แวะเข้ามากินแล้วติดใจบอกว่าอร่อยก็ต้องขอบคุณทุกคน หากใครอยากลองกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยชามใหญ่ เชิญทุกคนแวะมาลองกินได้ เปิดบริการให้ทุกวัน News24 ทองสุขสิงห์พิมพ์ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน